อ๋อ เรารู้แล้วทุกคนเราจะทำไงกับพวกคิดไม่ซื่อหรือพวกซื่อบื้อหรือไม่ได้คิดวิเคราะห์อะไรถึงแม้ก็ตามนะครับทุกคน ถึงฟ้าจะร้องฝนก็ตกยังไงพวกมันก็คิดไม่ซื่ออยู่ดีแต่ผมมีแผนการนะครับทุกคนมาฟังแนวคิดผมกัน เราจะแบบวางแผนหลักการของเราในการฆ่าพวกคิดไม่ซื่อกันนะครับทุกคนมันเป็นอคติส่วนตัวนะครับเป็น energy และอ่าเป็นแบบทางด้านฟิสิกส์นะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของชีวิตที่จะแบบดับไปแล้วก็วูบไปนะครับทุกคนแต่มันคงจะเป็นส่วนเกินสำหรับใครหลายๆคนที่รับฟังอยู่นะครับทุกคนผมก็แค่มาพูดให้ทุกคนฟัง ว่า การที่มีอ่ะมันดีกว่าที่ไม่มีใช่ไหม ส่วนคนที่มีอ่ะเขาก็มีส่วนคนที่ไม่มีเขาก็ไม่มี แต่ผมอ่ะมีเรื่องทั้งหมดเนี้ย ผมอ่ะจะเอาสิ่งของทุกอย่างของผมอ่ะกลับคืนมา มันเป็นความจริงที่แท้จริงอยู่แล้ว คนที่ใช้ชีวิต กับโลกปลอมๆแสนกลมๆที่มันเรียบง่ายไปแต่ละวันกับมุมมองที่ต่างกันของทุกคนนะครับทุกคนที่ฟังอยู่ก็คือแบบ ต้องมีการ อ่า จี้จูดนะครับทุกคนหรือใช้ หลักการในการ เอาง่ายๆก็คือแบบ ยังไงอะ เออถ้าว่าไงอะแบบถ้าผมจะฆ่าคุณแบบนี้คุณคิดไงอะ เออคุณก็กลัวดิ เออ พูดอะไรไปใครก็บอกว่าชัวร์แน่แน่นอนอะไรประมาณนั้นแต่ผมอะเอาจริง ขอให้มันจริงจังแบบจริงใจแบบว่าแบบเป็นสมาชิกอะไรก็ตามในโปรแกรมในส่วนร่วมอะไรมีส่วนร่วมอคติต่างๆอ่ะ ผมก็ได้หมดแต่ว่าเรื่องแบบนี้แบบไม่ค่อยแนวเลยว่ะแบบไอการ คดโกงกันแบบนี้นี่ คือว่าผมจะเอาแบบ ปืนแบบ เอาแบบหนักๆเลยอ่ะปืนแบบ พรีเมียมเลยอ่ะแบบไปสาดกระสุนมั่วยับแบบละเลงแบบละเลงทรัพย์ของตัวเองอ่ะทรัพย์สินเงินทองแล้วก็แบบ ฆ่าคนตายเป็นว่าเล่นแบบโอ้ชีวิตโลกวงกลมของผมนี่ตอนนี้กลายเป็นช่องสี่เหลี่ยมแบบจัตุรัสไปแล้วอ่ะ แบบ ทุกคนก็ไม่แบบมีแนวคิดอะไรก็ตามแต่ว่าทุกคนต้อง กลัวผมแน่นอนถ้าผม ใช้แบบวิธีนี้ในการแบบ ยึดอำนาจทุกสิ่งทุกอย่างของผมกลับมา ผมไม่ค่อยชอบไอ้พวกที่แบบโอนเงินให้สั่งของในอินเทอร์เน็ตแบบลงโปรแกรมไปแล้วก็ไม่แบบพอรู้ว่ามันเป็นทางโปรแกรมแล้วคนแบบเขาสั่งมาแล้วเขาแบบเขาไม่ส่งให้อ่ะแบบผมโคตรเกลียดเลยพวกแบบนี้แบบเห็นแก่ตัว แม่งอยาก ก็คือแบบ เอาจริงๆก็คือแบบต้องฆ่าให้ตายอะพวกแบบนี้แบบ มัน มันเกินเยียวยาแล้ว แบบว่าคนเขาตั้งใจทำมา แต่คุณมาดันขายฝันพวกเขาไง ผมก็เลยใช้ตัวเองในการสังหารพวกคุณทั้งหมดไง ทำคุณดับไป แล้วก็ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เพราะผมคือบุรุษนิรนามที่ทุกคนตั้งตารอมาทั้งหมดทั้งนาน ผมก็แค่ขอของผมคืน สิ่งที่เป็นของผม เงินผมก็เป็นของผม ของที่สั่งมันก็คือการใช้เงินของผม ก็แค่นั้นเอง